นี่คือสัปดาห์ที่เกิดการเขย่าโลก นึกว่าเกิดสงครามโลกขึ้นมาจนได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาษีสึนามิของทรัมป์ที่ไม่เคยเห็นอัตราเก็บภาษีสูงสุดในรอบ หนึ่งร้อยสิบห้า ปี แผ่นดินไหวที่เมียนมารุนแรงที่สุดในรอบร้อยปี iPhone กำลังจะแพงขึ้นไปถึงเครื่องละแสนบาท ขั้นต่ำสุดก็ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท เพราะจีนถูกเก็บภาษีตั้ง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ข้าวหอมมะลิประเทศไทยเจอเข้าไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จะขายกัน หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์ต่อตัน เวียดนามถึงจะถูกเก็บ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ข้าวของเขายังไงก็พันเศษเศษแถมถูกกว่าไทยร่วมๆประมาณ สามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน สัปดาห์นี้เกิดอะไรขึ้น ตามกันต่อใน Recap สวัสดีครับ ต่อไปนี้ทุกวันเสาร์ในแต่ละสัปดาห์นะครับ เราจะมี Recap หรือสิ่งที่เกิดขึ้นในตลอด เจ็ด วันที่ผ่านมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับสำหรับใครที่พลาดเรื่องข่าวสารเอาแบบไฮไลท์เด่นๆที่สุดในตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ สามสิบเอ็ด มีนาคมจนกระทั่งเดินทางมาถึงวันศุกร์ที่ สี่ เมษายน นี่เป็นสัปดาห์ที่โหดจริงๆ ต้องพูดอย่างนี้นะฮะ เอาแบบตรงๆกันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นวันที่ต้นสัปดาห์ซึ่งก็คือผลพวงจากเรื่องของแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูดที่มันดาเลย์เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเวลาบ่ายโมงยี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย แต่ผลที่สุดเนี่ยนะครับมันก็เริ่มส่งผลมาตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์และมาเริ่มกันในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับพอมาถึงตรงช่วงกลางสัปดาห์ก็ปรากฏว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์จัดแพ็คใหญ่แพ็คที่เรียกกันว่าเป็นสึนามิภาษีทรัมป์หรือถ้าเป็นภาษาทางการเราเรียกกันว่าภาษีต่างตอบแทนหรือ reciprocal tariff นะครับถัดจากนั้นเองแล้วนี่นะครับแค่สองปรากฏการณ์ตรงนี้ก็ทำให้ทั้งสัปดาห์นี้ไม่มีวันลืมจริงๆครับเรากลับไปดูเกี่ยวกับผลพวงที่เกิดขึ้นของแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูดกันก่อนนะครับถ้าจะนับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุศุกร์ ยี่สิบแปด มีนาคมจนกระทั่งมาถึงวันศุกร์ที่ สี่ เมษายนก็ครบ เจ็ด วันพอดิบพอดี กลายเป็นว่าจำนวนของผู้เสียชีวิตเฉพาะในเมียนมานะครับทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน เจ็ด วัน ผู้เสียชีวิตนั้นเพิ่มสูงขึ้นมากมายเลยนะครับ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ศพครับในขณะเดียวกันก็มีผู้บาดเจ็บมากกว่า สี่พันห้าร้อย ราย ส่วนคนสูญหายในเมียนมาเนี่ยตัวเลขบอกว่าประมาณ สองร้อย รายนะครับนี่เป็นตัวเลขที่มาจากทางด้านของรัฐบาลทหารเมียนมา ในขณะที่ประเทศไทยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตึกสตงที่พังถล่มลงมาเนี่ยนะครับกลายเป็นภาพจำของคนทั่วโลกหรือแม้แต่คนในกรุงเทพและประชาชนคนไทยทั้งนั้น เจ็ด วันที่อยู่ในกรุงเทพปรากฏว่ายอดจำนวนของผู้เสียชีวิตที่นับถึงจนวันศุกร์ที่ สี่ เมษายนเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสอง รายที่เสียชีวิต กรุงเทพมหานครเขาก็ทำตัวเลขให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับโดยแบ่งออกมาเป็นเฉพาะในโซนที่เกิดปัญหาของตึกสทงพังถล่มลงมาครับตัวเลขจนถึงวันศุกร์ที่ สี่ เมษายนเวลา แปดโมงเช้าปรากฏว่าเฉพาะที่ตึกสตงเนี่ยนะครับมีทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสาม ราย แบ่งออกเป็นเสียชีวิต สิบห้า ราย แล้วก็แบ่งออกเป็นรอดตาย เก้า ราย และยังคงสูญหายอีก เจ็ดสิบเก้า ราย ทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวเลขเฉพาะอยู่ในพื้นที่ของตึกสตงสามสิบ ชั้นที่พังถล่มลงมา และเป็นตัวเลขที่ถึงวันศุกร์ ที่ สี่ เมษายนเวลา แปดโมงเช้าครับ นี่คือสัปดาห์ที่โหดจริงๆ เหตุผลก็เพราะว่าแผ่นดินไหวในมันดาเลย์ เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูดนั้น เป็นแผ่นดินไหวที่มีขนาดรุนแรงที่สุดในรอบ หนึ่งร้อย ปี แรกๆก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องเชื่อกันจริงๆฮะ เพราะว่าแนวของแผ่นดินที่เรียกว่าเป็นรอยเลื่อนสกายนั้นห่างไกลมาจนส่งแรงกระแทกสั่นไหวไกลทีเดียวนะครับ ท่านผู้ชมนึกภาพออกไหมฮะ ถ้าหากใครเคยไปเที่ยวที่มันดาเลย์และวัดระยะทางมาถึงกรุงเทพห่างกัน หนึ่งพัน กิโลเมตรโดยประมาณ เห็นไหมครับว่าแรงสั่นสะเทือนนั้นลงมาถึงกรุงเทพมหานคร หนึ่งพัน กิโลเมตร และแรงสั่นสะเทือนตรงนี้ยังตีชิ่งออกไปถึงเมียนเวียดนาม ซึ่งอยู่ห่างกัน หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร นี่ถือว่าเป็นแผ่นดินที่ไหวใหญ่และก็รุนแรงจริงๆนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เองเนี่ยนะครับ ก็เลยส่งผลให้กับทางด้านของวงการเศรษฐกิจก็ดีดลูกคิดกันออกมาครับ ว่าในที่สุดครบสัปดาห์แรก ที่ผ่านไป ซึ่งก็คือสัปดาห์ที่เรากำลังคุยกันอยู่ตรงนี้ความเสียหายก็ออกมาจากแต่ละค่ายกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็พูดถึงว่าความเสียหายเบื้องต้น สองหมื่น ล้านบาท อันนี้เฉพาะกรณีแผ่นดินไหวนะฮะ ในขณะเดียวกัน เอส ซี บี อี ไอ ซี ของไทยพาณิชย์ก็บอกว่าความเสียหายเบื้องต้นก็ประมาณ สามหมื่น ล้านบาท ส่วนด้านของวงการโบรกเกอร์อสังหาริมทรัพย์ระดับโลกก็ประเมินเลยครับว่าคอนโดมิเนียมจะได้รับผลกระทบ ซึ่งยังคงขายกันไม่ออกเป็นมูลค่ากว่า สี่แสนล้านบาทนะครับ และนอกจากนี้ภาคการท่องเที่ยวก็แน่นอนฮะมีสัญญาณของการเตือนพลเรือนตัวเองที่จะเดินทางมาในกรุงเทพตลอดจนประเทศไทยให้ระมัดระวังดูแลตัวเองติดตามข่าวสารของท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ฮ่องกงก็มีคำเตือน เชื่อไหมครับว่าฮ่องกงไม่เคยยกระดับคำเตือนประเทศไทยขึ้นมาเป็นระดับ amber จริงๆเป็นระดับต่ำสุด หนึ่งในสาม ถึงแม้มันจะต่ำสุด แต่ฮ่องกงไม่เคยประกาศคำเตือนอย่างนี้ในรอบ สิบห้า ปีมาเลย เป็นเพราะ สิ่งที่เกิดกับแรงสั่นไหวในกรุงเทพมหานครนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่มันได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ของแผ่นดินไหว ซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญและรุนแรงที่สุดในช่วงของ เจ็ด วันที่เดินทางมาถึงสัปดาห์นี้ และในที่สุดสัปดาห์นี้อีกเรื่องหนึ่งซึ่งกลายเป็นเรื่องที่ฮือฮา แรงสั่นไหวดีไม่ดีอาจจะมากกว่าแผ่นดินไหวซะด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะแผ่นดินไหวเนี่ยไหวแล้วก็จบมี after shock แล้วก็เฝ้าระวังกันประมาณสักครึ่งถึงหนึ่งเดือน แต่ว่าสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้คือยิ่งกว่าแผ่นดินไหวครับ เพราะมันคือสึนามิภาษีทรัมป์ ทรัมป์เลือกที่จะประกาศออกมาชัดเจนในวันที่ สอง เมษายนก็กลางสัปดาห์นี้ครับ ซึ่งจะตรงกับเวลาในประเทศไทยก็วันที่ สาม เมษายน แล้วเขาก็มาตามนัด เอาชาร์ต ที่มีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ประเทศ เอามาชี้ให้ดูเลยครับว่าประเทศไหนโดนอัตราภาษีเท่าไหร่ กลายเป็นว่าภาษีของทรัมป์ในคราวนี้ที่เรียกว่าภาษีต่างตอบแทน reciprocal tariff เนี่ยนะครับ คือ เข้าใจง่ายๆ ประเทศไหนเก็บภาษีอเมริกาเท่าไหร่ อเมริกาก็จะเก็บภาษี เหมือนกัน ส่วนอัตรามันอาจจะแตกต่างกันเนี่ยหลักคิดมีแค่นี้เองครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันน่ากลัวและมันเกินปากกาเซียนและมันช็อกทั่วโลกก็ตรงที่ว่าทุกคนมองในแง่ของโลกสวย ว่าทรัมป์คงจะเก็บแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เป็นขั้นต่ำอ่ะสูงสุดก็ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ปรากฏว่าทรัมป์เลือกวันที่ สอง เมษายนที่ห้องโรสการ์เด้นซึ่งเป็นห้องหนึ่งที่อยู่ภายในทำเนียบขาวของสหรัฐ แล้วก็ชี้เป้าเลยนะครับว่าอัตราภาษีที่เรียกกันว่าต่างตอบแทนหรือ reciprocal tariff เนี่ยต่ำสุด สิบเปอร์เซ็นต์ใช้กับประเทศส่วนใหญ่ สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ใช่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ และมีอยู่ สอง ประเทศใน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ประเทศที่ทรัมป์ตัดสินใจเก็บถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเลโซโท ซึ่งอยู่ในแอฟริกา ส่วนอีกประเทศหนึ่งนั้นเป็นอาณานิคมของประเทศฝรั่งเศสครับ แล้วก็จาก สิบเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามันเหวี่ยงและมันห่างกันมากมายเลยนะฮะ การตัดสินใจดังกล่าวตรงนั้นเนี่ยนะครับก็เลยทำให้แต่ละประเทศก็โดนอัตราภาษีกันไปแบบเต็มอิ่มกันเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนนะครับโดนภาษี reciprocal tariff สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์บวกกับก่อนหน้านี้ที่ทรัมป์เคยประกาศไปแล้วเมื่อ สอง กุมภาพันธ์ก็ขึ้นไปเป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับประเทศที่เป็นฐานการผลิต ไม่ว่าจะเป็นฐานการผลิตของแบรนด์ของอเมริกาเอง แบรนด์ยุโรปเอง หรือว่าแต่แบรนด์จีนเองเนี่ยนะครับผมกำลังหมายถึงในส่วนของ สิบเอ็ด ชาติอาเซียน ทุกประเทศโดนหมดไม่มีใครไม่โดนนะฮะสูงสุดก็คือกัมพูชาครับจ่ายสูงทีเดียวนะฮะขึ้นถึงระดับ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ส่วนประเทศไทยเนี่ยโดนไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์แต่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นี้ก็ต้องยอมรับครับว่าช็อกหักปากกาเซียน เพราะคนไม่คิดนะครับว่าจะเก็บกันขนาดนี้ ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นพอ สอง เมษายน สัปดาห์นี้กลายเป็นสัปดาห์ที่ป่วนทั่วโลก ผมถึงบอกว่านี่ยิ่งกว่าแผ่นดินไหวครับ เพราะมันคือสึนามิภาษีทรัมป์เริ่มจากตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ต้องเรียกกันว่า Black Thursday คือเป็นพฤหัสทมิฬครับ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะ ตั้งแต่เปิดฉากซื้อขายจนกระทั่งปิดตลาด ดัชนีหุ้นดาวโจนส์ตก หนึ่งพันหกร้อย จุด ดัชนีหุ้น NASDAQ ตกกว่า หนึ่งพัน จุด และนั่นก็หมายความว่านี่เป็นวันที่เลวร้ายที่สุด เพราะว่าดัชนีที่ปักหัวลงไปใน หนึ่ง วันของทั้ง สาม ดัชนีทั้งหมดเนี่ยเลวร้ายที่สุดในรอบประมาณเกือบเกือบห้าปีเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญก็คือว่ามูลค่าของตลาดหุ้นนิวยอร์กสหรัฐ เมื่อวัดจากดัชนีหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย คือหมายถึงมีบริษัทที่ใหญ่ที่สุด ห้าร้อย บริษัทแรกนี่นะฮะ สร้างความเสียหายเกือบ สอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เกือบ หกสิบหก ล้านล้านบาท และท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าพอเอาตลาดหุ้นอเมริกาในวันพฤหัสบดีที่ สาม เมษายน มารวมกับตลาดหุ้นในยุโรป มารวมกับตลาดหุ้นของญี่ปุ่น แล้วก็เอเชีย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังทรัมป์ประกาศภาษีต่างตอบแทน ตลาดทุนทั่วโลก ซึ่งก็หมายถึงหุ้นอเมริกา หุ้น อี ยู หุ้นญี่ปุ่น เสียหาย สามจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านล้านบาท เพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ และยังไม่จบครับ นั่นก็หมายความว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวในเมียนมาที่รุนแรงที่สุดในรอบร้อยปี และท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าอัตราภาษีที่ทรัมป์ประกาศไปต่างตอบแทน นี่เป็นอัตราภาษีที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในรอบ หนึ่งร้อยสิบห้า ปี เหลือเชื่อจริงๆครับแล้วมันก็ส่งผลมาถึงอะไรฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ก็คือตลาดหุ้นไทย หุ้นไทยก็ไปไม่รอดนะฮะเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับก็โดนการเทขายลงไปอย่างหนักจนกระทั่งต่ำสุดระหว่างวันเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง จุดและเมื่อปิดตลาดไปในวันศุกร์ นั่นก็กลายเป็นดัชนีหุ้นที่ต่ำที่สุดในรอบ ห้า ปีหรือตั้งแต่เกิดโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นจนได้ครับเพราะว่าเจอหลากหลายสาเหตุเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผ่นดินไหวที่เมียนมาในรอบร้อยปีก็ส่งผลกระทบต่อเรื่องของการท่องเที่ยวภาคอสังหาริมทรัพย์นั่นก็ดอกแรก มาเจอกับเรื่องของสึนามิภาษีทรัมป์ประกาศวันที่สามเมษายนเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากประเทศไทยเข้าไปในอเมริกาถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าที่คาดไว้เพราะเขาคาดเพียงแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่เล่นเก็บ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ดีดลูกคิดกันเลยครับว่าเศรษฐกิจไทยจะชะลอตัวกันแบบเยอะแยะกันเลยนะฮะ นี่คือดอกที่สองพอตามติดมาด้วยดอกที่สามเมื่อวันศุกร์คืออะไรทราบไหมฮะกับกรณีข่าวกระแสที่ว่า Microsoft ตัดสินใจทบทวนโครงการลงทุน ศูนย์ Data Center ตั้งแต่จาการ์ตาอินโดนีเซียจนไปถึงยุโรปนี่กลายเป็นเรื่องที่ใหญ่โตเลยครับเพราะประเทศไทยก็อยู่ในเรดาร์แผนที่ของการลงทุน Data Center ของ Microsoft นักลงทุนก็เทขายหุ้นกันอย่างยกใหญ่จนกระทั่งระหว่างวันของวันศุกร์ที่ผ่านไปเนี่ยนะครับ สี่ เมษายนหุ้นไทยตกหนักถึงลบสามสิบจุดด้วยกันนะครับดังนั้นทั้งสามเหตุการณ์หรือว่าสองเหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นและส่งผลสะเทือนมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็เลยทำให้เป็นประเด็นที่น่าสนใจกันขึ้นมาครับว่าที่สุดแล้วเรื่องของผลกระทบในสัปดาห์นี้กับข่าวสารที่ใหญ่ๆโตๆนั้นมันเกิดอะไรกันขึ้น หลายคนอาจจะถามผมนะครับว่า เอ๊ะไทยถูกเก็บภาษี สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยและอะไรที่มันใกล้ตัวโดนเต็มๆผมสรุปให้ท่านผู้ชมฟังเลยนะครับนักเศรษฐศาสตร์ในพวกสถาบันการเงินหรือว่าแม้แต่ธนาคารในประเทศไทย คิดตรงกันหมดว่าถ้าไม่รีบเจรจาแก้ไขและถูกเก็บ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนจากอเมริกาไปเรื่อยๆนะฮะเศรษฐกิจไทยปีนี้ อย่าว่าแต่ สองเปอร์เซ็นต์ เลยครับต่ำ สองเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางทิสโก้ก็มองว่า จี ดี พี ไทยปีนี้อาจจะเหลือแค่ หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็น K-Bank กสิกรไทยก็มองว่าเศรษฐกิจไทยก็จะเหลือแค่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หายไปถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่ายสุดท้ายก็คือเกียรตินาคินภัทรนี่มองไปว่าจะเหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ แถมเกียรตินาคินภัทรยังบอกด้วยนะครับว่าไทยจะสุ่มเสี่ยงเจอภาวะถดถอยสมบูรณ์แบบแน่ๆไม่ว่าจะเกิดบางไตรมาสหรืออาจจะเกิดทั้งปีเพราะว่ายังเหลือเวลาอีกเก้าเดือนจากนี้เป็นต้นไปทั้งๆที่ไตรมาสที่หนึ่งก็ออกตัวได้ไม่ค่อยสวยสำหรับเศรษฐกิจของประเทศไทยอันนี้คือภาพรวมทีนี้ไอ้การเก็บ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะท่านผู้ชมครับข้าวไทยเองก็จะมีปัญหาเพราะทุกวันนี้เนี่ยฮะส่งออกขายก็สู้เวียดนามไม่ได้อยู่แล้วปรากฏว่าไอ้การขึ้นภาษีตั้ง สามสิบเจ็ด หรือว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากอเมริกาเนี่ยนะครับเขา เก็บกับทุกสินค้าหมดเลยนะฮะงั้นยกตัวอย่างที่จะโดนเต็มๆอย่างเช่นข้าวหอมมะลิ คนที่อยู่ในวงการของการส่งออกข้าวประเทศไทยออกมาบอกเลยครับว่าข้าวหอมมะลิก่อนจะถึงวันที่ สาม เมษายนที่ทรัมป์ประกาศขึ้นภาษีเนี่ยข้าวหอมมะลิขายในในตลาดโลกนี่นะฮะเก้าร้อยถึง หนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อตัน เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเอา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ คูณขึ้นไปเลยครับเท่ากับว่าข้าวไทยโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิก็จะขึ้นไปแพงถึงเฉียด หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อตันขายไม่ออกแล้วครับทีนี้เพราะแพงกว่าคู่แข่งถึงเท่าไหร่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากราคาเดิมก็แพงกว่าคู่แข่งอยู่แล้วและคู่แข่งในที่นี้คือใคร เวียดนาม ข้าวหอมมะลิของเวียดนามเนี่ยตั้งราคาถูกกว่าเราตามราคาในตลาดปกติก็คือประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน จริงอยู่ครับอเมริกาเก็บภาษีต่างตอบแทนของเวียดนามนะสูงกว่าไทยคือเขาเก็บ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไอเราเก็บ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นข้าวหอมมะลิของเวียดนามเนี่ยนะฮะ เขาขายราคานะต่ำกว่าอยู่แล้ว หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ต่อให้โดน สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของโดนัลด์ ทรัมป์ข้าวหอมมะลิของเวียดนามก็ขึ้นไปแค่ หนึ่งพันยี่สิบสอง ดอลลาร์แต่ข้าวหอมมะลิประเทศไทยขึ้นไป หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์เท่ากับว่าอะไรครับ ราคาห่างกันตั้ง สามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อตันเพราะภาษีที่แตกต่างกัน และยังมีการคำนวณกันต่อไปนะครับว่าในที่สุดเนี่ย iPhone ที่ Apple Incorporation เนี่ยใช้ฐานการผลิตที่อยู่ในอาเซียนเอเชียและโดยเฉพาะจีนเนี่ยอาจจะมีราคาขึ้นไปถึงเครื่องละแสนกว่าบาทเพราะว่าจีนถูกโดนัลด์ ทรัมป์รัฐบาลสหรัฐอเมริกาเก็บภาษีรวมกัน ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ภาษีต่างตอบแทนที่ประกาศในวันที่ สอง เมษายนและก่อนหน้านี้ที่ทรัมป์ประกาศเก็บกับจีนตั้งแต่ สอง กุมภาพันธ์ปีนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ที่น่าวิตกกังวลจริงๆนะครับแต่ว่าแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องวิตกกังวลแต่คอทองคำก็ดูเหมือนว่าจะยิ้มออกเลยนะฮะเพราะว่าเป็นสัปดาห์ที่ทองคำแท่ง ทองรูปพรรณ แตะเกิน ห้าหมื่น บาทเป็นครั้งแรกและครั้งประวัติศาสตร์เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ใครจำกันได้ไหมครับว่าเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ผมให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับว่าราคาทองคำในทั้งสัปดาห์นี้ซึ่งบังเอิญว่าไปเสียศูนย์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านไปเนี่ยแหละครับจากความผันผวนของทุกคนก็กังวลว่าภาษีของทรัมป์นั้นจะทำให้เกิดเศรษฐกิจถดถอยแล้วเก็บอัตราเกินกว่าที่คาดไว้แถมตลาดหุ้นทั่วโลกก็ตกต่ำเพราะฉะนั้นคนเล่นทองคำก็ต้องเอาตัวเองปลอดภัยไว้ก่อนถึงแม้ว่าปัจจัยบวกในตลาดทองคำจะยังไปต่อได้นะครับผลปรากฏว่าอย่างนี้ฮะ ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ด มีนาคมวันจันทร์จนกระทั่งถึงศุกร์ สี่ เมษายน ราคาทองคำในประเทศไทยบวกสุทธิประมาณ สี่ร้อย บาทนะฮะขึ้นมา ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ถ้าวันศุกร์ไม่เสียศูนย์จากเรื่องของภาษีของทรัมป์เชื่อว่าทองคำในสัปดาห์นี้จะสวยต่อเลยครับแล้วก็ที่น่าสนใจเนี่ยฮะปรากฏว่าวันที่ สาม เมษายนเนี่ยนะครับเป็นวันที่ทองคำแท่งและรูปพรรณในประเทศไทยแตะหลักบาทละ ห้าหมื่น บาททองคำเป็นครั้งแรกและครั้งประวัติศาสตร์โอ้โหใจหายใจเต้นกันเลยนะฮะพอนึกไปถึงเลยครับว่าชีวิตของคนไทยในช่วงชีวิตหนึ่งจะได้เห็นแล้วว่าทองคำแพงเกินครึ่งแสนเข้าไปแล้วและก็เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือว่าราคาทองคำในประเทศไทยที่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ก็เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ด้วยคือบาทละ ห้าหมื่นหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เห็นไหมฮะ นี่แหละครับก็เลยทำให้ราคาทองคำตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งถึงวันศุกร์ที่ สี่ เมษายนเป็นต้นไปนี่นะครับ โอ้ สวยทีเดียวฮะ ใครซื้อทองคำตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนจบ สี่ เมษายนเนี่ย ราคาทองคำขึ้นมาไม่ต่ำกว่า แปดพัน บาทต่อบาททองคำหรือประมาณกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ารูปพรรณนี้ขึ้นไปกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่า เก้าพัน บาทเข้าไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นผลพวงเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ และสงครามการค้า และสงครามภาษีที่ทรัมป์ได้ให้ข้อมูลแบบ ไม่ขาวไม่ดำสักทีเทาๆ ตรงนี้เป็นปัจจัยบวกสำหรับการลงทุนในทองคำกันนะครับ ทั้งหมดนี้แหละครับก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ และผมสรุปให้กับท่านผู้ชมนั้นเป็นประจำในคุยกับบัญชา Recap พบกันได้นะครับในตอนเช้าๆ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube หรือติดตามกันต่อใน TikTok นะฮะ ถ้าสนใจก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ Follow Share แล้วก็ติดตามกันนะครับ ส่วนสัปดาห์ต่อไปจะเกิดอะไรกันขึ้น และก็จะมีการสรุปแบบนี้ติดตามกันต่อไปในทุกเช้าวันเสาร์กันนะครับ อย่าลืมนะฮะ และพบกันทาง BTimes ครับ สวัสดีครับ